สวัสดีค่ะ เช้านี้ ลูกสาวก็กินน้ำซุปกระดูกหมูของแม่ย่านะคะ แล้วก็ใส่เส้นขนมจีนลงไปนะคะ น้ำซุปกระดูกของแม่ย่าก็จะหวาน หอมมากเลยค่ะ เกาหลีเขานิยมนะคะ นิยมกินน้ำซุปกระดูกหมู ไม่ต้องปรุงอะไรนะคะ ใส่แค่เกลือก็พอแล้ว สวัสดีค่ะทุกคน เช้านี้นะคะ อากาศแจ่มใสมากเลยค่ะ อากาศดี อากาศเย็นนะคะ เพราะว่าฝนจะตก โอ้ย อุ้ย อากาศเย็นนะคะ วันนี้ฝนจะตกนะคะ ช่วงเย็น โอ้ย แล้วแม่ไม่มีแล้วนะ น้ำซุปไม่มีแล้วนะลูก น้ำซุปแม่เอาไว้ในตู้เย็นแล้วนะ กินแบบนี้แหละ น้ำซุปแม่ย่าเอาออกมานิดเดียวค่ะ แม่เอาไว้ในตู้เย็นละ ลูกสาวก็ถ้าสกปรกลูกสาวก็จะไม่กินนะคะ เดี๋ยว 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 여기 닦아, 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 닦아. โอ้ย 알았어, 알았어, 알았어. 닦으니까, 이따가 안 먹어, 어떡해. 안 먹으니 어떡해, 라. จะไม่ยอมเลยนะคะ เอาออกก็ไม่ยอม สงสัยถ้าจะหิวมาก ยกขึ้นค่ะ ยกขึ้น ลูกสาว โอ้ย กินลำบากจริงๆ เลย บิวสอนให้จับแล้วนะคะ แต่ว่าแกยังจับไม่ค่อยเป็นเลย ต้องเป็นตะเกียบไม้อะ โอ้ย เว้ย อ๋อ โอเค โอเค ไม่เอาตะเกียบไม้ให้นะคะ 알았어. ไม่ยอม